ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ร้าน Richmanshop เป็นผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกม PUBG Mobile เนี่ย ใช้แค่เพียง User ไอ ดี นะครับ เติมได้ในราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มกว่าเติมเองนะครับ สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์นะครับ richmanshop dot com นะ มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนเลยนะครับ หรือว่าจะเติมผ่านช่องทาง Line นะครับ เพียงแค่เราแอด Line ไปที่ แอท richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มนะครับ เติมก่อนจ่ายที่หลังเนี่ย ต้องเติมที่ร้าน อ๋อ ลืมบอกไป เมียจับไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richmanshop เท่านั้นนะครับ เผาไฟดักหน้าบ้านเลย อย่าให้วิ่งออกมานะครับ เผื่อว่าจะโดนนะ เฮ้ย ข้างหน้าเรา โดน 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 เออ สวย ทางซ้าย เอากระสุนหมด โถ่เอ้ย ไม่แน่ใจว่าตี้เดียวกันหรือเปล่านะครับ น่าจะคนละตี้แล้ว มีเสียงปืนด้วย เราต้องชาร์จนะครับ เสียงเท้าเหมือนจะอยู่นอกกำแพงนี่ไง สวย เฮ้ย ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ เอ้า ก็เห็นวิ่งมาอยู่นะครับ มีเสียงปืนครับ อยู่ด้านหลังเรานะ เราเคลียร์ตัวในเมืองให้หมดก่อนดีกว่าไป เก็บของก่อน แต่ว่าตอนแรกที่เห็นตัวเนี่ย อยู่ตรงบ้านด้านหน้าเราทางขวานะ แต่ว่าตอนนี้เงียบไปแล้ว นี่ไงเสียงปืน น่าจะอยู่ริมน้ำนะครับ บวกกันอยู่แน่เลย เราอ้อมไปทางขวา เอ๊ะ เจอละ ตัวที่ผมปาไฟใส่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าน็อกไปแล้วหนึ่งคนเนี่ย เฮ้ย ลัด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  ไม่ทันนะครับ เราต้องวิ่งอ้อมขวาไปชาร์จนะ เสียงเท้าทางซ้ายนะครับ มีตัวมาชิด ปาไฟดักไว้ก่อนนะครับ เผื่อ เอ้า โถเอ้ย เอ้า โดนตัวเองอีก โอ้โห เสียจังหวะหมดเลย ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะรีบไปแจมนะครับ ไม่ทันแล้ว ประเด็นคือยาไม่มีด้วยนะครับ ดีนะผมยังไม่ไปอะ ถ้าเกิดว่าไปแล้วไม่มียานี่เรียบร้อยนะครับ จังหวะได้เปรียบที่เสียเปรียบไปเลยนะ เสียงเท้าอยู่ในบ้านนะครับ ทางซ้ายเรา ปั๊มยาก่อนนะ น่าจะบ้านตรงกลางนะครับ บ้าน บ้านสีน้ำตาลน่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชี้กำแพงนะ เอ้ย เหมือนจะวิ่งออกมาแล้ว อยู่รอบนอกนะครับ ตรงกำแพงแน่เลย ระวังนะ เราเข้าชิดขวาก่อนนะครับ เข้าที่กำบังก่อน รอจังหวะเขาวิ่งมา มาแล้วละ สวย หืม ดีนะ จังหวะแรกโดนหัวนะครับ เสียงปืนอยู่บนเนินนะครับ ไกลๆเลย น่าจะตรงเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มอีกนิดหน่อยนะ แล้วก็ไปแจมนะครับ รอบนอกด้านหลังเราเนี่ย ยังบวกกันอยู่เลยนะครับ เหมือนจะได้ยินเสียงเท้าอ่ะ เนี่ย เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเก็บงานนะครับ แล้วก็รีบไปแจมดีกว่าไป ของน่าจะพอละ เราขับรถบูม่าไปนะครับ ปลอดภัยสุดนะ ผมชอบมากเลย คืออีเวนต์เนี้ย รถปลอดภัยมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขับ เอากระจกชนกระสุนนะ นี่ไงข้างหน้าเรา ชนกระสุนไปเลย อย่าไปกลัวนะครับ เฮ้ย มีสโมกทางซ้ายด้วย คนเดียวปะเนี่ย สวยแม่ ลอยสูงเกินนะครับ เนี่ยเสียงปืนนะครับอยู่ไกลๆนะน่าจะในเมืองอ่ะ เราต้องระวังด้วยนะครับ เหมือนว่าจะมีเสียงเท้ามานะอยู่ด้านหน้าเรา บนเนินนะวิ่งไปทางขวาละ เราบินไปดักทางขวานะครับนี่ไงเจอละ ลงดักหน้านะ เนินต่ำตรงนี้เล่นได้นะครับแต่ว่าเราเข้ากำแพงเอ้ยเข้าก้อนหินดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยนะครับเสียงปืนในเมืองทางขวาเฮ้ยด้านหลังยิงมา โอ้โหเพียบเลยไม่ได้แล้วนะครับเราต้องวิ่งลงเนินทางซ้ายนะ อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาตัวนี้ น่าจะโดนตัวในเมืองยิงแน่เลยอะ ลงเนินต่ำก่อนนะครับปั๊มยาก่อนโอ้โหเพียบเลย ข้างหน้าเราก็มีนะครับแล้วก็ทางขวาในเมืองนะหลังเราก็มีนะครับผมว่าเราต้องบินเข้าเมืองก่อนนะ ไปหาที่กำบังก่อนครับ จังหวะบินเนี่ยเรามองหาด้วยนะครับ ว่ามีใครอยู่ในเมืองหรือเปล่าเฮ้ยเสียงปืนทางซ้ายเรานี่ไงอยู่ด้านหน้านะครับเฮ้ยด้านหลังก็มี ร้อยนัดนะ เราเคลียร์หลังก่อนดีกว่าไป เข้าบ้านนะครับ เหมือนเขาจะแปลงร่างนี่ไง สวยเก็บงานเลย ตัวนี้ป่ะร้อยนัดอ่ะ ไม่แน่ใจว่าตัวตอนแรกอ่ะที่เราบินมาแล้วเจอนะครับยังอยู่หรือเปล่านะเพราะว่า เหมือนว่าเสียงปืนจะเงียบไปแล้วอ่ะเสียงเท้าก็ไม่มีนะครับ หรือว่าจะโดนตัวนี้ยิง เราเก็บของแล้วก็ระหว่างวิ่งเช็คในระวังด้วยนะครับนี่ไงเสียงปืนด้านหลังเรา เอ เค นะครับ ต้องลองไม่ได้แล้ววงมา เฮ้ยเสียงเท้าโอ้โห มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วเห็นผมปะเนี่ยไม่เห็นเฉยเลย เออเสียงปืนเอ้ยด้านหลังยิงมาโอ้โหนี่ก็ไม่พักเลยอยู่ตรงไหนเอ้ยมีเสียงเท้าทางขวานะครับ อยู่ด้านหน้าเรา ตรงบ้านปะนี่ไง สวยเก็บงานเลย ยังเหลือตัว เอ เค นะครับด้านหลังเราอะระวังนะ ผมว่าเราไปเอารถแล้วก็เข้าวงดีกว่า ไม่อยากเสียเวลานะไม่รู้ว่า เขารอดักอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าเสียงปืนทางซ้ายเนี่ยใกล้มากเลย รถก็อยู่ไกลนะครับ โอ้โห เสียวอะกลัวตัว เอ เค นะครับเช็คก่อน เสียงปืนเหมือนจะอยู่แถวนั้นน่ะไม่แน่ใจนะครับรีบเก็บของรีบไปดีกว่า ไปเอาตัวที่ชัวร์นะครับเสียงปืนทางซ้ายเราอะด้านหลังนะ เดี๋ยวลองวนเช็คดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงบ้านหรือเปล่านะครับ เฮ้ยนี่ไงเสียงปืนทางขวาเราแล้วก็ทางซ้ายนะครับ เราเข้าบ้านนะเหมือนว่าตัวด้านนอกจะโดนยิงตายแล้วนี่ไง อยู่ชั้นสองเราเจาะเอ้ยนี่ไง ชนชนชนเออสวยเอาตายเลย เราชิดกำแพงก่อนนะครับ กำลังวิ่งมาหน้าเราเนี่ยโดนอยู่ น่าจะคนเดียวนะครับ ไม่โดน อยู่ด้านบนนะ น่าจะดักตรงหน้าบันไดแน่เลย ผมไม่กล้าวิ่งขึ้นไปนะครับวิ่งขึ้นไปเสียเปรียบนะ เฮ้ยโหลูกซองด้วยดีนะไม่ขึ้นไปอ่ะ นั่งดักอยู่ตรงหน้าบันไดนะครับชัดเลย เราใช้ระเบิดหรือไม่ก็ใช้ไฟได้นะครับ ใช้ระเบิดก่อนดีกว่าไป ยังอยู่ยังอยู่ เอาขยับแล้ว มาด้านหน้านะครับ เอาออกมาด้านนอกเฉยเลยโถ ใช้ระเบิดก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามีระเบิดเนี่ย ยังไม่ต้องรีบช้านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ นี่ไงเรียบร้อย โดนเฉย เก็บงานเลย ใครอยากจะปาระเบิดนะครับ เป็นเทพมั่วระเบิดแบบนี้ ต้องสั่ง MOS BURGER เมื่อกี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงกะหรี่ทงคัตสึเบอร์เกอร์นะครับ เบอร์เกอร์หมูทอดทงคัตสึนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะ ราดด้วยซอสแกงกะหรี่นะครับ สไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็ทานคู่กับผักดองแก้เลี่ยนนะครับ กะหล่ำปีซอย อร่อยลงตัวสุดๆเลยนะครับ เบอร์เกอร์แกงกะหรี่หมูทอดทงคัตสึนะครับ ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ ไปลองกันด่วนๆเลยนะครับ เพราะว่าโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ วางขายถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ สั่งผ่าน Grabfood Line Man แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับ แต่ว่าราคาเนี้ยเฉพาะทานที่ร้านนะครับ ซื้อกลับบ้านแล้วก็สั่งผ่าน Robinhood เท่านั้นนะครับ เฮ้ย เสียงเท้านะครับทางซ้าย น่าจะตรงบ้านน่ะ เอ้า ชนเฉย จะวนไปดูซะหน่อย เดี๋ยวใจเย็น เอ้า จะชน โอ้ เอาชนอีก เรียบร้อย วิ่งขวานะครับ เราพยายามเล่นขวานะ ผมว่าเราขึ้นไปเล่นบนหลังคาดีกว่า น่าจะคนเดียวอ่ะ คือจะกดบินเมื่อกี้นะครับ ไปกดดากอนเรด้าเฉยเลย เฮ้ย เอ้า เล็งผิดนะครับ จะลงหลังคาเอาใหม่ โอเค ใจเย็นนะ สแนปยิงเอานะ เอ้า ตายเลยคนเดียว พยายามฝึกสแนปยิงเอานะครับ เพราะว่าสแนปยิงเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะ อย่างจังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราไม่หลบเนี่ยมีโอกาสจะโดนยิงสวนตายได้นะครับ มีคอมเมนต์มาบอกนะครับว่าให้ผมเนี่ยเปลี่ยนปืนเล่นบ้างนะครับ เพราะว่าจำเจนะครับ น่าเบื่อนะ เฮ้ย แต่ว่าผมก็เปลี่ยนปืนเล่นหลายคลิปแล้วนะครับ ปืนใหม่มานี่ก็เพิ่งรีวิวไปนะ แล้วก็ อูซี่ก็เล่นไปแล้วนะครับ ลูกซองก็มีทำไปแล้วนะ เอ เค Honey Badger นะครับก็เล่นไปแล้วเหมือนกันนะครับ อูซี่ก็มีนะครับ แล้วก็ ยู เอ็ม พี อัปเกรดเนี่ยก็รีวิวไปแล้วนะครับ ผมว่าผมก็เปลี่ยนปืนเล่นบ่อยอยู่นะ คือจะให้เปลี่ยนไปเล่นปืนอะไรอะประเด็นคือ อย่าง sniper เนี่ยก็มีเคยเล่นไปแล้วนะครับ เอ้ย เสียงปืนทางซ้ายนะครับ ตรงไหนอะเอาแล้วมาค้างอะไรตรงนี้อะ นี่ไง ตรงก้อนหินนะ เอ้ย ทางขวาเราด้านหลัง เอาตัวบนก่อนเลย เราจอดเล่นหลังเนินได้นะครับ เขาวิ่งมาแล้ว สแนปยิงเอา สวย เก็บงานเลย ผมก็แปลกใจนะครับว่าเขาดูคลิปเดียวหรือเปล่านะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเปลี่ยนปืนเล่นเยอะมากนะครับ จนเพิ่งจะกลับมาเล่น ยู เอ็ม พี นี่แหละ คือบางทีผมก็อยากเล่นปืนที่ชอบบ้างนะครับ แล้วก็ตัวปืน เอ็ม สี่หนึ่งหก เนี่ย ถ้าจะให้เปลี่ยนไปเล่นปืนอื่นเนี่ยคงไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยคลิปก็ต้องชนะนะครับ ถ้าชนะเนี่ยเราก็ต้องเล่นปืนที่เรามั่นใจนะครับ แล้วก็เอาชนะได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าจะให้ผมไปเล่นปืนที่มันไม่ถนัดเนี่ย มันก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าโอกาสชนะมันก็น้อยนะ พอคลิปไม่ชนะเนี่ยก็ไม่ได้ลงนะครับ ยังไงก็ต้องเล่นนะครับ เอ็ม สี่หนึ่งหก เนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เลย ส่วนปืนลองเนี่ย ผมก็จะพยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อยากจะเล่น ยู เอ็ม พี บ้างนะครับ เพราะว่ารู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ <laughs> เหมือนจะเล่นแต่ปืนอื่นนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครไม่โอเคก็ขออภัยด้วยนะครับ บ้านทางขวาเนี่ยเล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่ามีคนหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เหยียบเลย กำลังวิ่งเข้าบ้านครับเรียบ เอ้าโหยจังหวะคือแบบอย่างเท่อะโอ้โห คือบินพอดีเลย โอ้โหโดนอยู่นะอย่างเจ็บเลยอะ เหลือสองคนครับไม่แน่ใจว่าตี้เดียวกันหรือเปล่านะ ลองวางสโมกแล้วก็ตามไปเก็บงาน เอ้ย เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง นิ่งๆไว้ เออสวยเอาคนเดียว คนละตี้กันนะครับ ไป เขาบินเข้าวงไปแล้วนะครับ น่าจะตรงเนินด้านหน้าเราอะ เดี๋ยวไปวนทางซ้ายนะครับ วนรอบๆนะเช็คดูก่อนนะ ระวังด้วยนะครับ เหมือนว่าจะไม่อยู่บนเนินนะครับ หาไม่เจอเอานี่ไง ทางขวาเรานะครับด้านหลัง เอ้า ไปตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เฮ้ยโดนแบบเนี้ย ต้องโดนอยู่นอกวงด้วย อุ้ยเจ็บ ต้องเจอพลังขึ้นเต่าแล้วแบบเนี้ย เราจะไม่ใช้ระเบิดนะครับ เราจะจบแบบเท่ๆนะ เอาโถ่เอ้ยติด เอาไหม ผมไม่กล้าไปยืนชิดขอบมากเกินไปนะครับ กลัวจะโดนนะ จังหวะชาร์จพลังเนี่ยไม่ได้นะครับ โดนสอยนะ แล้วก็ตอนนี้พลังขึ้นเต่านะครับ ไม่ ไม่ทะลุแล้วด้วยอ่ะ ผมว่าเราต้องบินข้ามไปอ่ะ บินอ้อมหลังไปนะครับ แล้วก็ไปปล่อยพลังขึ้นเต่านะ ไป บินดีกว่าไป ไปลุย พลังขึ้นเต่า เอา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 โถ่เอ้ย บินเลยเฉย แล้วคือพลังคีไม่พอด้วย บินนิดเดียวเองนะครับ โอ้โห อยู่ที่เดิมปะเนี่ย น่าจะยังอยู่ตรงก้อนหินหรือเปล่านะไม่แน่ใจ เอ้า นอนอยู่ ไปก่อนเลย โอ้โห ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวโดนสอย ลงก่อน ลงก่อน สามสิบวินะครับ วงจะมาแล้วอ่ะ เอาใหม่ขออีกทีนึง จบแบบเท่ๆนะครับ เฮ้ย เขาวิ่งไปทางขวานะ ต้องโดนแล้วแบบเนี้ย ได้ปะ ไม่ได้นะครับ ติดพื้น โอ้โห เอาวงมางานเข้าแล้วไง เราต้องวิ่งนะครับ วางเป้าปืนเผื่อไว้ เออ แม่เล่นมากเกือบตาย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซัพพอร์ต
Victory belongs to us.
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ